มุกบักร้านขายโลบักเลสี่ระบบกลุ่มและไอดีพามีทั้งรับฟาร์มแมปต่างๆอีกมากมายด้วยนะครับผมโอเคเรามาดูบริการกันมากนะครับมีอะไรมากนะครับส่วนใหญ่นี่จะเป็นร้านขายโลบักนะครับผมเลสี่นะเป็นระบบกลุ่มเลสี่นะโอเคแล้วก็จะมีพวกรับฟาร์มแมปบลอกฟู้ดแกนพีทคิงพีแล้วก็ฮีโร่ลีเจลิซี่นะผมแล้วก็เติมไอดีพาร์ตด้วยนะผมก็เติมไอดีพาร์ตจะมีแพ็กดึงนะสองพันเจ็ดร้อยบาทสองหมื่นสองพันห้าร้อยอาแล้วผมโอเค ก็สต่แล้วใครที่จะมาเติมลูกบั๊กก็แนะนำร้านนี้เลยนะครับสมุกบั๊กนะครับผมแบชอบร้านละฟาและร้านเรบกดเกมพาสสุดคูลหนาวกันเลยทีเดียวหนาวมากและร้านขายลูกบั๊กเลทส,สุดคุ้มนะครับผมเลทหกเลยเนะี่ยร้านนี้นะผมก็เป็นร้านที่มีเครดิตมากมายนะครับโดยเด็กชายมีแข่งนะผมก็เป็นเจ้าของร้านนะผมก็อย่าลืมมาใช้บริการกันด้วยนะครับผมก็เดี๋ยวผมพาทุกคนไปดูกันว่ามีบริการอะไรกันบ้างน,นะฮะ สตุน r าช็อป้านับฟาร์มแบบต่างๆร้านับฟาร์มสุดคู่งานไวงานเร็วรับประกรันคุณภาพต้องที่นี่เลยนะครับผมสถุน่าชอ็อปมีบริการมากมายนะครับผมเดี๋ยวผมทิ้งบริการให้ทุกคนดูเลยนะครับผมโอเคครับยินดีด้วยการทิ้งข้อกสั์นะครับวันนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการเล่นผลบุญจีนะครับผมก็เป็นไม่ใช่เรียกว่าสอนนะไม่ได้สอนคอมโบหรือสอนอะไรนะครับแต่ก็เป็นทิคกเล่ๆนๆแล้วก็สอนคอมโบด้วยมันก็แบบ ขาเรียกว่าสอนเล่นมากกว่านะอันนี้ผมยังทำคอมโบแบบทีตตายยังไม่ค่อยเก่งนะหรือยังไม่มีนะผมก็ประมาณว่าน้องๆดูคลิปนี้ไปก็น่าจะได้สาระเยอะพอควรนะครับผมก็โอเคเดี๋ยวเราพูดถึงเจ้าผลโมจินะเป็นผลของเจ้าก็เรียกผลของใครนะคาตาคุรินะครับ,รบผมโอเคเป็่ผลของคาตาคุรินะผมเป็นผลที่เก่งมากๆนะครับผลส่วนเจ้าคาตาคุรินี่ก็คโคตรเก่งเลยนะผมก็แต่มันก็แพ้ลูฟี่อยู่ดีนะโอเคก็ไม่เป็นไรนะครับเรามาพูดถึง ของแต่งกันก่อนนะครับผมก็ของแต่งนี้ผมแนะนำนะจะมีอยู่สองอย่างนะครับผมก็จะเป็นเจ้า Dark โค a t นะครับที่ต้องฆ่าจากหน่นดำนะครับผม Dark โค a t นี่บวกอะไรนะครับผมขอแนะนําว่ามันบวก15สําหรับดาเมจผลไม้นะครับแล้วก็600เอนเนอจีแล้วก็600ฮิวนะครับผมก็บวกดีมากนะเป็นสำหรับสายผมพิสาคฝนมีนะผมแนะนำว่าต้องมีนะครับต่อไปก็เป็นเจ้าสว่างกาเซตซึ่งไอดีนี้เป็นไอดีสำรองของผมมันไม่มีนะครับก็ไม่เป็นไรนะสว่างกาเซตนี่บวกอะไรนะครับผมก็บวกทุกอย่าง8นะครับผมโอเค เราไปพูดถึงสกิลคร่าวๆของมันกันนะครับว่าสกิลมันมีอะไรบ้างนะครับผมสกิลไฟด็อกนะครับสกิลเซตนะครับมาตรีหนึ่งนะครับผมก็โอเคสกิลนี้มันเป็นการสร้างบอลไฟนะเป็นแป้งไฟนะครับใส่ศัตรูนะถ้าเราปาโดนตัวศัตรูมันจะกระเด็นไปข้างหน้านะครับเดี๋ยวผมทําให้ดูเห็นไหมมันกระเด็นตามนะครับแล้วก็กระดิ่งกลับมานะผมโอเคต่อไปนะจะเป็นสติ๊กเกอรด็อกนะครับผมก็เป็นการช่างสร้างไอสัตว์มันไม่ใช่ช่างเออสร้างเออ ส้างเชือกมรณะนะครับเป็นเชือกแป้งเน่าๆนะครับผมก็อย่างนี้นะสภาพนี้นะก่อนมันสามารถวิ่งได้นะโอเคเดี๋ยวนี้มันวิ่งไม่ได้แล้วเราก็ไม่เป็นไรนะมันจะยืนเฉยอยู่กับที่แล้วคุมสลิงอย่างนี้ไปเรื่อยนะครับผมแล้วก็ปาศัตรูปุ๊บแล้วก็ปาเบงอย่างนี้นะผมโอเคด้เมจตกอยู่ที่พันกว่านะก็ถือว่าแรงมากนะครับผมแล้วมันพูดถึงคาเวดด็อกกันนะครับก็เป็นการสร้างเขาเรียกว่าเปลี่ยนตัวเองให้เป็นโดนัทกิ้งๆแล้วก็ทุบศัตรูนะครับผมถ้าเรากิ้งไม่โดนศัตรูมันจะไม่ทุบ สมมติเราปล่อยมันก็ทุบเองอย่างนี้นะผมแต,แต่ความพิเศษของสกิลนี้ก็คือถ้าเรากิ้งโดนตัวศัตรูมันจะทุบให้เองอัตโนมัติแล้วศัตรูจะได้รับดาเมจแน่ๆนะครับถ้าเรากิ้งโดนตัวศัตรูแบบมันยังไม่หมดเวลาที่มันกําหนดไว้นะครับก็คือเดี๋ยวผมนัาไม่ดูนะสมมติมันอยู่ในร่างนั้นประมาณ3าวีนะโอเคเรามาสกิลซีโดนตัวศัตรูกันนะครับผมเราต้องเล็งดีๆโดนตัวศัตรูนะโอเคอันนี้ผมเล็งไม่โดนนะโอเคเอาใหม่ เราต้องเขาเรียกว่าไอ้สก <C> ิลซีวิธีการใช้งานใช้ยากมากนะสำหรับส่วนตัวนะมันใช้ยากน,นะสำหรับผมนะโอเคเดี๋ยวลองดูใกล้ๆนะมันไม่ใช่ผลเมนผมนะผมไม่ได้เล่นผลนี้แบบช่่มมากนะแต่ก็พอเล่นได้นะเป็นผลที่เล่นสนุกนะครับแนะนําว่าต้องมีปุ๊บถ้าเรากิ้งโดนมันก็ทุบให้อัตโนมัติอย่างนี้เลยนะผมโอเคประมาณนี้นะครับนะครับผมโอเคเรามาต่อที่レスเลดด็อกบาลาร์กันนะบาลเบาลาร์กเขี้ยอะไรเนะี่ยอ่านยากๆเนี่ย,ยโอเคมันเขาเรียกว่าแบบมันเป็นร่างของโกลเด้นเอควิเลีอัมรีควิเดียมนะครับในเกมบอฟฟตนะ ดูเรียกว่าแบบปล่อยหมัดดำใส่นะฮะดูมึงด้านเมจตกอยู่ที่60-90กบกว่ากว่าอันนี้ไม่แน่ใจว่าอันนี้ผมไม่เปิดเคนนี่้เปิดหักคีย์มันนะก็เลยแรงๆหน่อยนะโอเคก็ประมาณนี้ต่อไปสกิลเอฟโรโลโดนัทนะก็จะเป็นเขาเรียกว่าอะไรเนะี่ยสร้างโดนัทขึ้นมานะใช่ปะ่ะเออสร้างขึ้นมยขึ้นมาขึ้นที่อย่างนี้ ผมมาว่าเป็นดิกแเวนนะดิกแเวนเก่าเงาียเงียงเงีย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 โอเคก็ประมาณน,นี้นะสำหรับเจ้าสกิลทั้งหมดที่มีนะครับผมโอเคต่อไปเรามาพูดถึงบัคบัคในเกมนะครับก็เป็นเจ้าบัคของเจ้าฝนมูจนนะนี่ พี่ก็แบบน้องเงียบๆไว้นะครับว่าช่องไหนสอนบักนะครับอย่าไปพูดช่องคิงโคกัดสัตนะครับผมเพรว่าเราอาจจะไม่ได้เจอกันแล้วนะครับผมโอเคก็ไม่เป็นไรเราจะไม่ดราม่านะโอเคเราจะมาสอนน้องๆเล่นบักกันเลยนะครับก็คือวิธีการเล่นบักนะครับให้เรากดด็อกสกิลเขาเรียกไม่ใช่ด็อกไม่ใช่สกิลดิเขาเรียกว่ากดปุ่มคิวเรื่อยๆนะกดคิวแล้วกด F นะครับคิวเอฟปั๊มก็จะเคลื่อนที่เร็วๆอย่างนี้นะครับผมก็ประมาณว่าน้องต้องทำให้เป็นนะเดี๋ยวพี่ลองทำบักสเปอร์ฮีแมนกับบักเก็บด้วยนะครับว่า โอเคอันนี้ทำไม่ติดนะครับถ้าเราทำติดมันจะพุ่งโคตรไวนะเดี๋ยวผมทำให้ติดให้ดูนี่คนระับทำติดมันก็จะพุ่งไวมากอย่างนี้นะผมโอเคอันนี้ก็เป็นผลไฟนะ์เป็นึงใจเลยนะผมโอเคเราไปพูดถึงเขาเรียกว่าคอมโบแบบเขาเรียกว่าทิศค,คอมโบนะก็อันแรกนะจะเป็นการใช้สกิลสติก๊กเกอร์อกกับสเปอร์แมนสกลิลซีนะผมก็ประมาณนี้นะจับโครงสลิงปุ๊บเบรแล้วก็สกิลซีสเปอร์แมนชนป้ายอย่างนี้นะผมก็ ประมาณน,นี้นะอันนี้คือทิกแรกนะครับโอเคเราไปต่อทิกที่2กันเลยนะครับผมเมื่อเรา C, สกิลซีฟิกกิ้งแบบนี้นะผมเอาูเปอร์แมนชนอย่างนี้นะครับอันนี้ก็ได้เหมือนกันนะอันนี้ทิกที่2นะครับผมก็ทําให้ศัตรูกระเด็นขึ้นฟ้าแบบโคตรกระเด็นเลยกระเด็นโคตรแก่เลยนะครับผมก็เหมือนใช้ทิกทีเคพายุแล้วก็ C, สกิลซีสเปอร์แมนชนอย่างนี้นะครับผมโอเคเราไปต่อทก okay, อนนกิกที่3กันเลยนะครับโอเคมาเรทิกที่3กันเลยนะก็เป็นการใช้สกิลลัดเล่นด็อกนะครับก็ประมาณนี้นะ สกิลเอ็คจับมาแล้วควงสลิงแล้วก็ต้นอย่างนี้นะครับผมก็ได้เหมือนกันนะในการทําอย่างนี้โอเคอันนี้ก็ทิศที่3นะโอเคเราไปต่อทิศที่4กันเลยนะครับผมทิศที่4คือระยะใกล้ๆนะก็ C, สกิลซีซูเปอร์เอ้ยสกิลวีมาใกล้อย่างนี้แล้วก็สกิลซูเปอร์แมน ก็ชนให้โดนนะอันนี้ชนเ้าก็เลยไม่โดนนะโอเคทิกที่4ี่อันนี้ผมไม่แน่ใจว่าถึงตายไหมแต่ลองดูแต่ลองดูก็ไม่เสียหายอะไรเอาใหม่นะบินคือถ้าเราจับโดนแล้วเราเราจับโดนแล้วปา,านะอาจจะถึงตายได้นะครับผมนี่เนี่ย โอเคอันนี้ก็ทิคที่4นะให้เราจับสกิลเอที่โดนนะถึงตายแน่นอนนะผมโอเคแล้วไปต่อทิคที่5กันเลยดีกว่าทิคที่5น,นี้ผมไม่แน่ใจว่าทาติดหรือเปล่านะก็ต้องลองดูให้ให้ดีก่อนนะโอเคเรามาดูกันดีกว่าอย่างนี้นะครับแล้วก็สกิลแซตามเบงอย่างนี้ก็ได้เหมือนกันนะอันนี้คือ ทริกที่5ในการทำคอมโบนะโอเคก็น่าจะมีผมแจกประมาณ5ทริกนะอันนี้ก็ส่วนใหญ่ที่ผมเล่นเล่นมานะส่วนใหญ่ใครทำคอมโบอะไรติดนะก็คือว่าผลมมจิเป็นเป็นผลที่เล่นยากตายยากด้วยเหมือนกันนะเป็นผลที่แบบมันเล่นมันก็พิวนะครับถ้าเราทำบัคกที่ผมบอกติดนะอย่างเงี้ยเพื่อทำได้มันก็พิวนะครับผมก็โอเคก็มานี้นะส่วนส่วนใหญ่นะส่วนใหญ่ผลมมจินี่แนะนําว่าถ้าใครอยากได้หรือแบบ ร้อนลนนะอยากได้นะก็อ 5, รอผมา้าบรรับจะมาแจกผลโมจิทาวอนหรืออะไรก็ว่าไปโอเคเดี๋ยวน,น้องๆก็ใครสำหรับมีใครอ่ะชอบคลิปพวกสอนคอมโบอะไรอย่างเงี้ยก็ฝากกดไลค์คลิปนี้ถึง20ไลค์ด้วยนะเพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อนะแล้วใครที่อยากได้รับข่าวสารหรืออยากดูคลิปอื่นก็แบบเลื่อนหาดูเอาเอาเอ โอเคถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ถึง20ไลค์แล้วก็กดกติดตามแล้วก็กดแชร์เพื่อนๆที่ชอบเล่นผลดอกให้ทุกคนดูด้วยนะครับผมก็เออผลต่ออีกอย่างนะครับสามารถจับกดน้ําจับกดลาวาได้นะครับแต่เราใครที่อยากรู้นะผมโอเคก็ประมาณนี้นะโอเคต่อไปก็เป็นช่วงไฮไลท์ในการเอาผลดอกไปฆ่าคนแบบบ้าคลั่งนะครับผมโอเคบายครับทุกคน And how careless we yeah. All day and all night, we'd stay up, it felt so right. We were so young, we were so dumb, we'd get drunk and then hook up okay, we were alright, staying awake till the sunrise. We were in love, couldn't stop us like a good drug. Yeah. Never run We hook up in my car, driving so far. Play your guitar, you would show me your heart. Let down our guards, think we our hearts stare at the stars we were never apart drinking too young way too much fun out in the sun nor pain when it's gone I took you to prom dance to our song dance all night long till the light I remember everything And how careless we could be And how careless we could be It felt right, we were alive. We would go out, we were so loud, we were so proud, we had no doubts. Weekends and weekdays, we'd spend our own way. We were careless, we were fearless, we were reckless. Time was precious. We loved to waste time, whiskey and wine. Drinking all night, asleep by your side. Finally alive, we would just drive, never arrive. Our journey was live, staying out late, testing our faith. Running away, we live for today. How careless we could be And how careless